ต่อความเหมาะสมไม่มีความกลมกลืนเยินยาวข้าวเยินเดินนิทานในสุดสาวสุดเวียงแพ้วพ้าวขาวเกลียงบ่มีมนคำก่อนแต่งบ่เวียนวนบ่สับสนมนมัวลงตัวแล้วจังคอยลำเรวตาก็ตัดสินใจบวชบัดนี้สาวลีลาวดียุค สาวัตถีสีหูข่าวว่าเรวตานั้นบวชบ่ บ่น้อนี่น้องมวนม้วนกับนิทานลีลาวดีต่อครับ โอ้ยไม่อยากก็ไปดำหน้าเนาะพี่เนาะ นี่ล่ะเฮ็ดบุญ
แม่จ๋า
อะไรลูก <laughs> แม่มาอยู่ลำไปมากหนึ่งคืนแม่เลยพูดไทยนิดหน่อย
แม่ แม่นแม่สิหามสิดาจังไดลีลาวดีก็ยอมรับแม่ แต่ว่าแม่สิให้ลีลาวดีไปแต่งงานกับคนอื่นลีลาวดีเฮ็ดบ่ได้ดอกแม
เอา
่
คือสิวาจังสั่นลีลาวดี สุวัฒนกุมารเขามีหน้ามีตาคนลำคนรวยตระกูลเดียวกันกับพวกเขานั่นไม่รู้ตระกูลวรรณมาเนี่ยตัดสินใจเลวตาเขาก็ไปบวชแล้วว่าถ้าได้ตัดสินใจจากเลวตาอยู่ตีเดียวนี้
แม่จ๋าแม่นว่าจังไดลีลาวดีก็ลืมเลวตาบ่ได้ เพราะว่าในใจของลีลาวดีหักเลวตาเบิดหัวใจ แม่นว่าเพิ่นสิบวชลีลาวดีสิรอท่าจนกลัวเพิ่นสิสึกออกมาลีลาวดีสิแต่งงานกับเพิ่นแม่
อ้าว ว่าอีนี่เป็นอย่างคือบ่มักแต่หรือ เป็นอย่างคือไอ้แม่สูนะคือลูก เอาบ่ได้ก็คือเอาบ่ได้อย่ามาเถียงอยู่นี่ยามไหนเขาสิสึกออกมามันสิเฒ่าก่อนเฮ้ย
เท้าที่มันดา มาตามใจสาวลีลา ปานเสียง จมพวงคืนผมเกียรติให้เสมอไม่ตั้งตา แม่มาว่า ลูกนี่คิดบ้าบ้า ไป มาให้คนใหญ่
หูไปถึงใสอายไปถึงหันอีแม่ก็คือกันลูกเจ้าบอกยากคือลูกข่อยบ่แม่ บ่
ตระกูลเขาอาภัพพ่อแม่เขากระจนให้
ทุกข์ก็ทุกข์ตัดใจสาบวชกับบวชแบบทุกข์ๆนั่นละ
อย่าสนใจเขาทอน อย่าเป็นห่วงอะไรมอนแม่ควงใบป้องให้แต่ง
เอาลูกว่าเอา
คนที่แม่เห็นดีแห้งลูกเศรษฐีผู้มั่งคั่ง คน นั้นจังคู่ควร
ใช่สิลูกสุวัฒนกุมารเท่านั้นคนร่ำคนรวยคู่ควรกับตระกูลของเฮา
เขาหักไม่อยู่ล้วนสมควรแต่งบ่ให้ไป แม่นี่แสนพอใจให้แต่งงานกับเจ้า แม่ยังว่า ลาวดีเอ้ยเสือฟังคำคนเขา มัวเมา ลงทางทางบ่แมน
เสื้อแม่หลดลูกเอ้ยเสียผู้เกิดก่อนโหลดว่าตัวดอกเอาคนลำคนรวยมีหน้ามีตาบุญละ
ที่ตึกต้องให้ถึงแกนอย่ามัวคิดบ่ตื่นเติมขึ้นเรื่องบ่ดี ลีลาวดีนาง ฟังว่าจา แม่ จนโลดจี คือไฟ จี ในดวงจิต เฮ็ดให้ลาวดีคิด ลัง น้ำตาบ่ลา แก่ ก้มหัวแนมนำพื ยืนเอียงเซ เกือบลงเท้า จากว่าอ่อนหรือหนาวมีอาการดังไอ ใจเศร้าบ่ซื่นบาน ไขว่าจา ก้าวการบอกแม่เป็นความหมาย
เอาเว้ามาเสียเอาบ่ สุวัฒนกุมารเท่านั้น
แม่เอ้ยนอกจากเลวตาไทยบ่มักไผ ทาง นั้นนี่
อ้าวข้ากสิตายทิ่มบัดนี้เอา เรวัตเรวัตหนึ่งครับกับเรวัตสองครับกับเรวัต <laughs> ดอก
จิตใจนางได้เฟื่อ ฝัน มีใจหักใจสำคัญเปอร์เซ็นต์ลอย ยังน้อยกว่า ไผ่นินทาว่าดีสัว กะบอกเครื่องบอกแอนนักแน่นเป็นแกนสาร แม่เอ้ยพระอยู่วัด
พุ่นนะ
สีกาหนาวอยู่บ้านบ่แปลกต่างประการใด ซื้อว่าหัวใจหักก็บ่มี กำแพง กัน
เถียงคักเถียงแน่
คนคือกันเกิดมาแล้วตายคือกัน บ่แปลกต่าง สีกเมื่อใดก็ตามสร้างกะสิรออยู่ท่าไฟ ตาว่าสิรอ นั่นเพียงใด ก็บ่ท้อใจโจจอเลวตา ลีลาวดี บ่แม่น คอยเอาผัว พา ว่าสิรอพลสีคุณนี้
ปากยังมีการเถียงต่อไปอยู่ล่อเพิ่นสิกจังไดเกิดบ่สิกล่ะให้เวลาสามปีเท่านั้นคันเรียกว่าตามเพิ่นบ่สิก แม่ต้องให้ลีลาวดีแต่งงานกับสุวัฒนกุมารเท่านั้นเด้อ
โปรดกาลุ้นเห็นใจด้วย
เออเดี๋ยวสิว่าแม่เสียทีนายใหญ่บ่สปอร์ต
ขอให้แม่จงอำนวยอภัยด้วย ยามลูกลืม
ว่าไปตามบทดอกแม่ปกติหน้าน้อยๆนึง
แม่เอ้ยที่ให้เอาคนอื่นลูกนี่เอาคันบ่ได้ เหลือใจบ้างเอาแม่เอ้ย เออ แม่นางเอ้ย
เอ้าแม่ใจง่ายใจสปอร์ตคือใบหน้าอันเรียวงามของแม่นี่ล่ะ สามปีเท่านั้นเลวตาบทสิ่งออกมาบ่มาขอถือต้องตามประเทศนี่ก็ต้องแต่งงานกับสุวัฒนกุมารเท่านั้น อืมเอา สุดสุดสั่งละปเตปัญญาแฟนเป็นฟังลำเรื่องนี้เป็นตอนดีที่มีค่ะฟังและเกิดปัญญาฟังและคันเดือดเฟนเอาไว้ เอาบัดนี้ เรวตามาบวชนะครับบวชมาหลายปี เอาจัดเวทีสักหน่อยให้พายกเก้าอี้ไปเก้าอี้มันขนาดนี้
กี่ เมล็ดวรรณสิน
พ่อบันเอาหน้าวากินลุงป่าผู้มานาง ฝากเขาวางเด้อพี่น้องผู้มาจองทัศนา สุปันน้องปริโสยอ่อนลางในพลวาสุภาษี ปฏิตังปริตังตุงทางพลังคิดเป็นเม็ดแฟนให้แขนอุ้ม เวลาตุ่มในพุ่มพื้นไว้สังขารให้ยาวยืนกะตายืนโอ้ยหอมสมกกะตายืนเอาพรส่ง นอนนางยาสงองสะเกคงสิบงชี ธุลีอุ้มให้สูงเบลอ ใส่งามงามหน่วยเกิงเวลาเลืองว่าเพิ่งแสงกระจกเงี้ยงจำแรงหาอุ่นอุ่นลาเพราะว่าอีอิ่ม กองสนิมอย่ามาไกลน้าเอาไปจันลายอดพอได้อย่ามาพาน ลูกหลานส่งข้าวป่วยพรกินเลือนอนอยู่ที่บ้าน สำราญ สู่สุขน เจริญล้น อาตมาคือพระเรวตะอันนี้คือสังกะลีน้อยไก่
สังกะลีไก่
โอ้ยจะมันอยากหอจักอยาก อืมจะมันอยากบอกอีแม่ครับเนาะเอ็นคันสิบ่บอกว่าเป็นสังกะลีอีแม่สีงงเอาบักกะนี่ตอนแรกมันเป็นเลวัตตาบ่แมนตีบัดบวชแล้วจังสี่ละญาติโยมพระเจ้ามาวัดดีมันเลยผุแน่จักหน่อย
หลวงพี่ หลวงพี่มื้อนี้บรรยากาศดีฝนตกลิ้นแซมแสบแซมแสบเจ้าจะใส่ผมคักหลายเด้อ
นี่ละห้างไส้คาดตาเขาแหงไว้กับไปเบิ้งเนี่ยที่ล่ะ
โอ้ยจะใส่หลายให้ผมเล่นเกมจักบาทก่อน
โอ้ยเงื่อนขายเขาแหงได้ก็ไปเติมเกมเบิดมาเล่นก็ยังสียากยี่เนาะบ่อยใส่เจ้าสีใส่ผู้ใดผู้น่ะมันผู้ใดมาผู้น่ะ
เอาหลวงพี่ บ่เป็นสีกากอบ
โอ้ยตะบินทบาทก็บ่บินเด้อกันเป็นไปพ่ออันจ้ะ
หลวงพี่ผมกระแลนด้วยกันผมเป็นคนขับรถไอ้เจ้าแหม่
ไปกระย่านแล้วเนาะอย่ามาทอวัดนี่โอ้ยมันบ่มีอีหยังปานนั้นดอก
บ่แม่นดอกผมเบิ่งแล้วบ่แม่นบ่แม่น
นี่ เจ้ากระไดหาตัวพาตัวเจ้า มันคือย่านกันแค่ละเฮ้
นางมาถึงอารามกวง จงใจพ่อหลวง พี่ อัญชุลีแทบเท่าปะน้องไหวมัสการ
เอา โยมลีลาวดีตอนนี้แม่
แล้วจึงแย้มโอตาน จ่าต่อขานไข ด้วยเลือดให้อันเบยบาน พระเนตรแนมแก้มยิ้ม หลวงพี่เอ๋ยฮักของนางอย่าลืม ทิม ยายเก่าลงสนิม หัวโล พ่อ มือละเทือ ยาสิเป่าเปิดเบื่อคำเคยจะอินอ่อยอ่อยเบ้าสู่ฟัง หลวงพี่เอ๋ยเป็นจังได ยังสบายดีบ่
อาตมาสำบายดี
อันนั้นสังกะลีก็สำบายดีครับ
สอนรอเพิ่นบ่ถามก็อยากตอบ
อีกโดนปานใดน้องสิปึบสิปลดเพื่องจีวร
โอ้ยเนาะมันคือมาเว้าเรียงสีกเนาะบัด
สือไปนุ่งสลงอยู่น้ำน้องสิของตา ตราบใดเดือนยัง คู่ฟ้า กลางวันคู่ลาตี ลีลาวดีกะสิมีคุ้มหักต่อไทยบ่ไม่มา สาธุแม่ขอให้บุพเพสางแต่งหนทางฟ้องใจ ลาวดีมาต่อเตือน ลองจะว่าเบิ่งกันนะ เอ้ยหลวงพี่เอ้ย
ไปจังใดมาจังใดเนาะขึ้นมาหอดกุฏิของอาตมาแล้วโยมเอ้ยลีลาวดี
หลวงพี่ ลีลาวดีออกตามหาหลวงพี่นี่มาอีกมาโดนนานแล้ว มาเห็นหลวงพี่จังสีลีลาวดีอยากมาทวงคำสัญญาแม่หลวงพี่
คำมั่นสัญญาอีหยังนอบัด
พี่จะไปสร้างวีรกรรมมีหยังไว้
เอา
โอ้ยนั่ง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 
ใจเย็นๆสังเอ้ย
หลวงพี่ ใจหลวงพี่บอกว่าหลวงพี่สิซื้อออกมาแต่งงานกับลีลาวดีเป็นหยังหลวงพี่คือหนีมาอยู่ไกลแต่หลวงพี่
ว่าจังใด เบื่อที่สุดคือคำมั่นสัญญา คนหน้าตาดีหลอกลวงกันเป็นคนห้วยนี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยสาวลีลาวดีนี่แหละ ฟังเด้ออาตมาสิบอกให้โยมลีลาวดีฟังว่า อาตมารู้สึก เข้าใจบ่
หลวงพี่เป็นหยังหลวงพี่คือว่าจังสี่หลวงพี่หลวงพี่ให้คำมั่นสัญญานักหนาว่าหลวงพี่สิแต่งงานแล้วหลวงพี่หนีหนาลีลาวดีมาแบบนี้
<laughs> คำมั่นสัญญาอีหยังเธอละหมาดกับสุวัฒนกุมารแล้วแต่งงานกันแล้วบ่แม่นบ่ผัวเธอปาสะดอกคือมาหาพระหาเจ้า บ่ได้โง่ปานนั้นเด้อพระผู้นี้นั่นน่ะพระเรวัตนี่ ญาติบ่เข้าใจ
หลวงพี่ เรื่องแต่งงานมันบ่แม่นความจริง จดหมายฉบับนั้นลีลาวดีบ่ได้เป็นคนเขียน
หยุด เศร้าสะเด้ออย่าสมากล่าวต่างลวงยีในความตาเสียเวลานี้ไปซื้อวลาวดีนี้ พอกันอีคนใจน้อยประหารใจให้คนอื่นแม่นเงินแล้วก็บ่ซืนเนี่ยคนงามๆจังสิละ คนตอแหลตัวเนี่ยคนตอแหลมือลินว่าจะเป็นดังฝ่ามือไปเธอรำเธอรวยเธอมาทางไหนเธอลงจากกุฏิของอาตมาไป
หลวงพี่
ไป
หลวงพี่ไปยังคือว่าจังสิหลวงพี่
อาตมาบ่สึกไปลงจากกุฏิไปญาติโยมเพิ่นสิมาเห็นอับอายขายกีนา ไม่ว่าสัง ไปส่งเพิ่นไป ใส่ยากยากสักกะลี่ผู้เดียวก็ได้
ดู ยรักนี้มีกรรม จำต้อง บ่ทนเนื้อทางสมานรัก
สังกะลีไหม
หากใจยิง ไม่รับทราบแม้ จะกล้าพูดความจริง
อย่ามาว่ามาต้มมาตัวพระตัวเจ้ามันเป็นบาปเป็นกรรมอย่ามาหลอกลวงอยู่นี่ไปลงจากกุฏิของอาตมาไป อย่ามาห้องมาให้อะไรเอาวะอย่างอยู่นี่
รักของหญิง ต้องเป็นมัน ลงพัน ที หมดสิ้น แล้วเยื่อใย ใน อดีต ลง ลิขิตขีดเส้น ไม่ห่างนี้ สิเลอความรักสิเลอเมตตา สิเลอปลาณี ในชาตินี้มีกรรม จำต้อง ลา
ไปไปอย่ามาอะไรเอาวอนอยู่นี่ไป พักที่นี่มาเอาน้องเจ้าไปเลยเนี่ย โธ่
ลวง พี่เบิดอะไร น้อง บ้านมอง แต่ห้องดา
ไปไปลงจากกุฏิของอาตมาไปไป
หากหลวงพี่สิ้นกุณา บ่หัวตาอยู่ไกล ขอกะทีท่านกราบสั่งลา ขอลา เด้อ ลา เด้อดวงดอกฟ้า น้องบ่ได้ มือเธอ ขอให้เลิงเลิงใส ดังมานี้โช แก้ว ขอให้แววเว้าเหลี่ยมเพียงพระจันทร์สิบห้าคำมือ ทั้งหลวงพี่บ่จานัง จำใจ ลา แล้วอาดี บ่มีเมื่อว่าสิเลิก กำเอ กำเวล
โค้กขวดแก้ว